ข่าวด่วนครับทุกคน เอฟ ซี แห่ชื่นชมบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ครับแจกทีมงาน สี่ร้อย บาท เรียกได้ว่า โอ้โห เป็นโมเมนต์สุดประทับใจอีกแล้วนะครับ ที่พ่อโจนะครับบอสน้อยเนี่ย แล้วก็บอสใหญ่ครับ แจกเงินทีมงานครับ ทุกตำแหน่งครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนต้องบอกว่า โอ้โห ได้มาแล้วบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็คืนกลับไปให้ทีมงานครับ เรียกได้ว่านะครับ ผู้บริหารอิ่มเนี่ยลูกน้องก็ต้องอิ่มครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยบอสโจครับน่าชื่นชมมากๆสำหรับวันนี้ครับ เรียกได้ว่าทีมงานวันนี้แต่ละคนนะครับก็ยิ้มแย้มสดใสกันทั้งนั้นเลยครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้นะครับมาต่อคิวต่อแถวกัน รับทรัพย์กันทุกคนเลยก็ว่าได้ครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน่ารักอีกเช่นเคยครับมอบเงินให้กับคนอื่นแล้วเนี่ยน้องก็ยกมือไหว้อีกเช่นเคย นี่คือความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์ของน้องเลยครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ไม่ว่าจะให้พี่ๆหรือว่าให้พ่อๆแม่ๆท่านไหน อุ๋งอิ๋งก็จะยกมือไหว้ทุกคนเสมอครับทุกคนไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยโด่งดังครับทุกคนน้องก็ยังประพฤติปฏิบัติตัวเองเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ หลากหลายเหตุการณ์ครับทุกคนที่พี่ๆสมาชิกในวงเนี่ยได้เล่าให้พวกเราได้รับฟังกันครับ ยกตัวอย่างเลยครูกล้านะครับครูกล้าเนี่ยเป็นครูที่แต่งหน้าให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนแรก ตั้งแต่น้องเนี่ยก้าวเข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยยังไม่มีเต็นท์เป็นของตัวเองเลยนะครับครูกล้าก็ยังชื่นชมนะครับว่าทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งโด่งดังแค่ไหนนะครับก็แวะเวียนมาหาอยู่ตลอดนะครับแล้วก็แวะเอาน้ำใจเนี่ยมาให้ครูกล้าอยู่เสมอๆครับทุกคนนี่คือน้ำใจของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับและวันนี้นะครับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเขามีความคล้ายกันตรงนี้แหละครับทุกคนนั่นก็คือ ความน่ารักความมีน้ำใจ ความรู้จักแบ่งปันครับให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกในวงครับทุกคนสิ่งเหล่านี้นะครับบอสโจมีให้ตลอดครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับทุกคน ทางอ้อมก็คือทุกคนเนี่ยมีเครื่องมือมีอาวุธครับที่บอสโจมอบให้ในการสร้างรายได้นั่นก็คือการถ่ายทำ YouTube นั่นเองครับทุกคน เชื่อว่าสมาชิกในวงเนี่ยหลายคนเนี่ยมีอยู่มีกินนะครับแล้วก็มีรายได้มากกว่าคณะอื่น เรียกได้ว่าต้องพูดแบบนี้เลยว่ามากกว่าคณะอื่นได้เลย เพราะว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหมอลำโซเชียลของจริงนะครับที่ทุกคนเนี่ยมีอาวุธในมือมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ยอดวิวแต่ละคนเนี่ยก็โอ้โหมีคนดูมีฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเป็นของตัวเองครับทุกคนบอสโจก็มอบอาวุธให้กับทุกคนนั่นเองนะครับและวันนี้ครับทุกคนเป็นบรรยากาศที่น่ารักครับแล้วก็ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรานะครับจะสังเกตได้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยใส่เสื้อสปอนเซอร์ตลอดเลยนะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าสปอนเซอร์จ้างน้องเนี่ยคุ้มแน่นอนครับ วันนี้ใส่เสื้อของด็อกเตอร์กังนำหรือกังนำคลินิกครับทุกคนเนาะไปไหนปาไหนเนี่ยเวลาคนถ่ายรูปก็จะเห็นรูปของกังนำคลินิกครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่จ้างแล้วคุ้มมากๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจนะเราเห็นแบบว่าทั้งคู่เนี่ยใส่บ่อยมากๆแล้วก็โพสต์โปรโมทให้กับทางกังนำคลินิกเนี่ยบ่อยมากๆครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าจ้างคู่พ่อลูกคุ้มแน่นอนครับนี่แหละความจริงใจนะทุกคนความที่มีเหมือนกันสำหรับบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งครับทุกคนแล้วก็ความมีน้ำใจที่มีให้ต่อสมาชิกในวงทุกคนนะครับวันนี้เราเห็นบรรยากาศแล้วเราก็รู้สึกว่าปลื้มใจครับทุกคนปลื้มใจแทนพี่ๆในวงเนาะที่มีตัวชูโรงอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มีผู้บริหารคนดีๆเนี่ยแบบบอสโจครับทุกคนเนาะขอชื่นชมจริงๆเป็นผู้บริหารสมองเพชรที่นำพาลูกน้องนะครับนำพาลูกทีมเนี่ยมาแบบว่าโอ้โหถึงจุดนี้ได้ก็คือไม่ใช่ธรรมดานะครับทุกคนต้องยกนิ้วให้เลยครับกับผู้บริหารคนนี้ครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งคนเลยที่ขาดไม่ได้จิ๊กซอว์สำคัญนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่มาต่อเติมทำให้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก้าวเข้ามาสู่เป็นหมอลำอันดับหนึ่งได้นะครับแล้วก็ มีงานทุกวันมีเงินทุกวันนะครับสำหรับลูกทีมเนาะอย่างพ่อยุทธเนี่ยได้พูดเองเลยว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยชีวิตดีขึ้นมีงานทุกวันมีรายได้เข้ามาทุกวันนะครับนี่จากปากของคนที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมายาวนานมากๆไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาแล้วมีงานทุกวันครับทุกคนถือว่าน้องมาเปลี่ยนแปลงนะครับวงการหมอลำครับย่าสุภาพเนาะยังพูดเองเลยว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งมาเพื่อรอใครสักคนนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนซึ่งโดยบอกว่าน้องตั้งแต่น้องเข้ามานะครับย่าสุภาพหรือว่าพ่อโจหรือว่าซ้อนุชเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมกันครับทุกคนส่งเสริมกันให้มีรายได้มีเงินมีงานมากยิ่งขึ้นงานพรีเซนเตอร์เห็นไหมครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจได้รับนะครับก็ไม่ลืมครับที่จะเอามามอบให้กับทุกคนครับได้มาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแค่ไหนนะครับอุ๋งอิ๋งพ่อโจเนี่ยก็ไม่เคยลืมบุคคลที่อยู่ข้างหลังนะครับวันนี้ทั้งอาจารย์นักดนตรีนะครับทั้งเหล่าพี่ๆคอนวอยนะครับทั้งพี่ๆแดนเซอร์นะครับแล้วทุกคนทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้ครับทุกคนที่ได้มารับรางวัลน้ำใจในวันนี้เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าปลื้มครับปลื้มใจแทนนะครับอ่าสำหรับคนที่ อยู่เบื้องหลังเนาะอยู่เบื้องหลังอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีอาจารย์คอนวอยครับที่โอ้โหสร้างดนสร้างเวทีให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ร้องทุกวันเนาะถ้าไม่มีพี่ๆคอนวอยหรือว่าถ้าไม่มีพี่ๆแดนเซอร์ไม่มีอาจารย์นักดนตรีครับทุกคนก็จะไม่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าหนึ่งเลยครับเขาก็คือช่วยส่งเสริมนะครับให้น้องเนี่ยสง่างามมากยิ่งขึ้นบนเวทีนะครับแล้วก็มีเวทีสวยๆนะครับที่ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ครับ ก็ถือได้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญหมดในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนอ่ะวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็เอาบรรยากาศนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบจุใจกันไปเลยครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณนะครับไปยังช่องอ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับสำหรับรูปภาพนี้เนาะก็โอ้โหวันนี้ทุกตำแหน่งเลยนะครับยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนะครับสมาชิกในวงเนาะอาจารย์นักดนตรีต่างๆคือมีอยู่มีกินดีหมดนะครับทุกคนเนาะเนาะอาการเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับแล้วก็งานเนี่ยมีทุกวันโอ้โหไม่ต้องห่วงครับถ้าใครรู้จักเก็บเนี่ยอย่างที่แม่เวอร์นะครับเคยพูดนะว่าโอ้โหบางคนเนี่ยออกรถแบบเงินสดเนาะเป็นปีแต่ละปีเนี่ยคือแบบต้องมีแบบพระเอกนางเอกออกรถหรือว่าสมาชิกในทีมเนี่ยออกรถปีละคันกันเลยทีเดียวนะทุกคนด้วยเงินสดด้วยนะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่อ่ะเราได้เห็นกันสำหรับวันนี้นะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับทุกคนแล้วก็อ่าวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็มาในชุดสีชมพูสดใสนะครับแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเราจะเห็นเนาะว่าน้องเนี่ยไม่ว่าจะเดินทางไปไหนครับแฟนคลับก็มารุมขอถ่ายรูปนะครับเนาะอย่าให้อุ๋งอิ๋งได้ปรากฏตัวที่ไหนนะครับแฟนๆนี่ก็คือแบบแตกตื่นนะครับนะวันนี้อุ้มอิ้มก็เอาบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันแบบเต็มๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณ หนึ่งแสนสี่หมื่น Subscribe นะครับขอบคุณมากมายจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอุ้มอิ้มฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับรักทุกคนครับ